นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอโอกาสนะท่านพระโยคาวจร ซึ่งสละเวลามาปฏิบัติธรรม นะทุกๆรูป ขอเจริญพร แด่คณะ ท่านวิทยากรแล้วก็ โยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรม ทุกๆท่าน นั่งตามสบายนะ พนมมือก็ได้หรือว่าจะเอามือไว้ตาม ที่สมควรก็ได้ ก็รู้สึก ดีใจ ที่ได้มีโอกาส มาให้ธรรมะแก่ ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ที่ ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม ก็ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่าน ที่ ได้เสียสละเวลามา ทั้งโยคาท่านที่เป็นโยคีแล้วก็คณะวิทยากร การที่เราทั้งหลาย จะมีโอกาสมาปฏิบัติธรรม อย่างนี้ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ตามที่ได้ฟังจากคณะวิทยากรท่านพูดให้ฟังว่า มีผู้ที่สมัครปฏิบัติธรรมนะตั้งแปดสิบคน แต่ที่มาได้จริงๆนั้นก็ประมาณห้าสิบกว่าคนแค่นั้นเอง นั่นก็เพราะว่า ยังเรียกว่าบุญไม่ถึงเราก็คงจะพูดได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จึงถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญ นะให้นึกอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ฉะนั้นกว่า เราจะสร้างกุศล แล้วก็พาตัวเองเข้ามาปฏิบัติอย่างวันนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ดังนั้นขอให้ทุกท่าน ได้ตั้งใจในการปฏิบัติจนกระทั่งจบ คอร์สหรือว่าเวลาที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ การที่เราทั้งหลาย มาสู่สถานที่อย่างนี้มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล นะ ซึ่งในชีวิตปกติของพวกเรานั้น ไม่มีโอกาสนะที่จะทำจนครบ ไม่ต้องเอาถึงก็ว่าได้บุญครบทั้งสิบประการ แค่สามประการนะในชีวิตประจำวันของโยมก็ทำยาก อย่างการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา นะก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ส่วนใหญ่ทานก็อาจจะให้ง่ายหน่อย แต่ว่าพูดถึงการรักษาศีลก็ทำยาก ยิ่งเจริญภาวนาแล้วไม่ต้องพูดถึง ดังนั้นอาจจะมีบางท่านนะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าเวลามาปฏิบัติธรรมแล้วไม่ค่อยจะทำได้ดีเลย จนกระทั่งบางครั้งก็เกิดความเห็นผิดคิดว่า ตัวเองมาที่นี่แล้วนะไม่ได้อะไรเลย อาจจะพูดเปรยๆกับเพื่อนหรือว่ากับครูบาอาจารย์ก็ได้ นะไม่พอใจในการปฏิบัติธรรมของตัวเอง อันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจว่าการที่โยมทั้งหลาย ได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติธรรมนั้นนะ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ครบวงจร บุญกิริยาวัตถุ สิบประการนะโยมคงเราจะจำได้เนาะเพราะว่าอาจจะได้เคยได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ อย่างข้อที่หนึ่งการให้ทานในชีวิตประจำวันของเราบางทีก็ไม่ได้ทำนะ แต่มาที่นี่เนี่ยเราได้ทำนะการให้ทานอาจจะเป็นวันแรก ทำบุญร่วมกับกรรมฐานที่นี่ หรือว่าการทำบุญอย่างอื่น ไม่ทราบว่าที่นี่เขาให้อาหารเจหรือเปล่า กินเนื้อแล้วกินเจ เจมังสวิรัติตรงนี้นะถือว่าเราให้ชีวิตแก่สัตว์ ซึ่งเป็นทานที่สูงสุดเนาะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราอดไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่ามาที่นี่นะเราต้องอด ฉะนั้นเวลาทานอาหารทำใจให้เป็นกุศลหน่อยเนาะไม่ต้องคิดว่าเป็นอันนั้นเป็นนี้แต่ว่าให้ตั้งใจว่าเราต้องการจะเว้น จากเนื้อสัตว์ เป็นการให้ชีวิตแก่สัตว์หลายๆตัวเยอะแยะไปหมดเลยที่เราให้ ฉะนั้นเรานึกถึงบุญตรงนี้ว่าอ๋อเรามานี้ เรามาทำบุญตรงนี้ทุกๆวันนะโยมได้ทำบุญนะสองมื้อ มื้อเช้ากับมื้อเพลนะก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้สั่งให้เขาฆ่าไม่ได้เป็นตัว เป็นสาเหตุที่ให้ผู้อื่นฆ่า อันนี้ถ้าเรานึกอย่างนี้ได้หลับตาแล้วเราจะเกิดปิติขึ้นในใจ เมื่อเกิดปิติขึ้นในใจแล้วการทำสมาธิก็ทำได้ดี ฉะนั้นการน้อมน้อมนึกถึงบุญกุศลตรงนี้ก็จึงเป็นส่วนที่ดี ประการที่สองที่เป็นบุญกับเราที่เราได้ทุกวันทุกวันนั่นก็คือการรักษาศีล โดยชีวิตปกติ ศีลห้าเราก็ยักขาไม่ค่อยได้ครบ บางครั้งก็ได้ช่วงเวลาไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่าโยมมาที่นี่เนี่ยต้องรักษาศีลแปด ซึ่งเป็นสิ่งที่สูงกว่าศีลห้าที่เรารักษากันอยู่ ดังนั้นการรักษาศีลก็ต้องตั้งใจที่จะงดเว้น จากสิ่งต่างๆความไม่ดีต่างๆที่เราได้ ได้รู้แล้วว่าอันนี้คือความไม่ดีอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องงดเว้น ฉะนั้นตลอดเวลาเวลาเจ็ดวันก็ดีสิบห้าวันก็ดีต่อไปนี้นะ ก็ตั้งแต่เราเข้าปฏิบัติมาแล้วนะเราจะรู้สึกว่าอ๋อ เราไม่ได้ทำผิดศีลนะหรือว่าอาจจะด่างพร้อยไปบ้างถึงตอนเย็นเราก็มาสมาทานใหม่ การที่โยมได้สมาทานเมื่อกี้ก็เหมือนกับมาสมาทานใหม่บางข้ออาจจะด่างพร้อยไป ด้วยความไม่ตั้งใจ อาจจะผิดพลาดไปบ้าง เราก็สมาทานใหม่ อันนี้ก็เป็นบุญข้อที่สองซึ่งเราได้อยู่ทุกๆวัน ขอให้นึกถึงบุญตรงนี้ด้วย ประการที่สามการขนขวายช่วยเหลือในกิจที่เป็นประโยชน์ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราอยู่ร่วมกัน การทำอะไรที่ไม่พูดกับคนอื่นก็ดี หรือว่าไม่ชวนคนอื่นคุย หรือว่าการที่เราอยู่ที่ห้องทำเสียงให้เงียบที่สุด จะอาบน้ำก็ดีจะทำยกโต๊ะจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราพยายามทำเสียงให้ไม่ให้มีเสียงเลย ก็จะเป็นการทำประโยชน์ในส่วนนี้เกื้อกูลแก่บุคคลอื่น โยคีที่ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะก็จะไม่ ไม่เป็น ไม่เกิดความไม่สบายใจ ฉะนั้นการปิดประตูก็ดีการเปิดประตูก็ดีการรินน้ำก็ดีพยายามทำให้ค่อยที่สุดให้เสียงนั้นเบาที่สุด เมื่อเราทำอย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะไม่ให้เกิดความขัดข้องให้มีความสะดวกสบายในการปฏิบัติธรรม อันนี้ถ้าท่านใด ยังไม่ได้ใส่ใจในตรงนี้ก็อยากจะให้ใส่ใจว่าเออถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้วมันก็เป็นบุญกับเรานะ เมื่อเป็นบุญก็จะมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การปฏิบัติธรรมของเรานั้นได้ดียิ่งขึ้น บุญข้อต่อไปที่เราได้จากการปฏิบัตินั้น ก็คือที่บุญที่เกิดจากการฟังธรรมนะในขณะนี้ ฉะนั้นทุกๆวันที่โยมมาฟังธรรมในเวลานี้นะเป็นการสร้างบุญ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นบางทีเดือนเป็นเดือนปีเป็นปีอาจจะไม่มีโอกาสเลย แต่ว่าเรามาที่นี่นะเราได้ฟังธรรมทุกวันทุกวัน อันนี้ก็คือเป็นบุญอย่างหนึ่งเรียกว่าธรรมสวนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรม เพราะฉะนั้นเรามาตรงนี้แล้วนะมีแต่บุญกับบุญเท่านั้นนะ และบุญข้อต่อไปก็คือ ปฏิทานมัยการให้ส่วนบุญแก่บุคคลอื่น ฉะนั้นถ้าการให้ส่วนบุญนั้นในข้อนี้เป็นข้อเข้ม เราจะไม่แนะนำให้ทุกครั้งที่นั่งสมาธิเสร็จหรือว่าเดินจงกรมเสร็จ ถ้าโยมอยากจะทำครูบาอาจารย์ท่านก็จะให้โอกาส นั่นก็คือตอนที่โยมจะหลับ เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะจะนอนแล้วอาจจะกราบหมอนสักห้าครั้ง เสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศล ให้ส่วนบุญแก่บุคคลอื่น ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีที่ยังมีชีวิตก็ดีว่าขอบุญกุศลที่เราทำตั้งแต่เช้ามืด จนกระทั่งถึงจะเข้านอนนี้นะ จงเป็นพลานิสงส์ให้กับคนนั้นคนนี้ให้มีความสุขความเจริญ จะเป็นญาติพี่น้องก็ดีพ่อแม่ก็ดีสามีภรรยาก็ดีลูกๆก็ดี อันนี้คือการให้ส่วนบุญนะถ้าเราทำเมื่อไหร่เราก็มีบุญตรงนั้น บุญก็คือความสบายใจ อันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญข้อต่อไปที่เราจะได้ก็คืออนุโมทนามัย นะอนุโมทนามัยนี้มีอยู่เยอะนะ นะในสถานที่ปฏิบัติธรรม เห็นโยมคนนั้นเห็นเพื่อนคนนี้นั่งสมาธิดีนะไม่พูดไม่คุยเดินจงกรมได้ดีนะได้ละเอียดดีเราก็เกิดความดีความปิติ ก็อนุโมทนาดีใจกับเขาอันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง แม้แต่พระอาจารย์มาให้ธรรมะนี้ถ้าโยมได้ยกมืออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ได้สร้างบุญตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญ ฉะนั้นอนุโมทนาใหม่บุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนากับความดีที่บุคคลอื่นทำ เราก็สามารถที่จะสร้างได้ในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่เราจะได้การการฟังธรรมแล้วก็การให้ส่วนบุญการอนุโมทนาส่วนบุญ บุญอีกข้อหนึ่งที่เราจะได้ก็คือ การทำความเห็นให้ตรง มาปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือมารู้ของจริง มาเห็นของจริง ที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปท่านพยายามที่จะสอนโยมตั้งแต่ต้นจนกระทั่งวันนี้ ก็คงจะเข้าใจว่าเรานั้นมาทำความเห็นให้ตรงเรียกว่าอุชุกัมมะ การทำความเห็นให้ตรงนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นถ้าเรานับแล้วนะว่าโอ้มาที่นี่นะคุ้มก็คุ้ม ได้ทำบุญตั้งหลายอย่างและได้ทำบุญครบวงจรด้วย เราอยู่ที่บ้านนะก็ได้บุญไม่มากเท่าไหร่ ฉะนั้นพยายามนึกถึงบุญตรงนี้ได้ เมื่อนึกถึงบุญแล้วเราจะเกิดอาการปีติ ปลื้มใจดีใจว่าโอ้เรามาคราวนี้ถึงจะทำอะไรไม่ได้มากแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้บุญนะตั้งเจ็ดแปดเก้าหรือว่าสิบอย่าง แล้วแต่บุคคลนะที่จะทำได้ ฉะนั้นให้นึกถึงบุญตรงนี้ก็จะเป็นพลังใจ ในการปฏิบัติธรรม ฉะนั้นอาตมาถึงได้บอกว่าอนุโมทนากับบุญญาติโยมทั้งหลาย อาตมามาอยู่ที่นี่ก็อาจจะทำไม่ถึงกับโยมหรอกแต่ว่าโยมทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมนะเป็นบุญตรงนี้ ฉะนั้นขอให้สร้างบุญตรงนี้ทุกๆวันนะทำให้เต็มอย่าให้บกพร่อง นะในบุญต่างๆที่เราทำเมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นกุศลสำหรับเราเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การปฏิบัติธรรมของเราดีขึ้น เพราะว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอยู่แล้วว่า ศีลเป็นเบื้องต้นของสมาธิ จะทำให้เรามีสมาธิดีก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อศีลเราบริสุทธิ์แล้วสมาธิก็จะดีเมื่อสมาธิดีแล้วปัญญาก็จะเกิด ดังนั้นจึงเหตุเป็นเหตุและผลของกันและกัน สำหรับการที่เราจะเข้าปฏิบัติ การแสดงธรรมของพระอาจารย์ทุกๆรูปนะก็มีจุดประสงค์เพื่อ หนึ่งก็เพื่อจะปลูกศรัทธา ให้เกิดแก่ญาติโยม ศรัทธานี้นะ มันเป็นสิ่งที่รักษาค่อนข้างจะยาก เราจะเห็นว่าบางครั้งเราชวนเพื่อนก็ดี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องมาเข้ากรรมฐาน หรือว่าหลายๆท่าน บางครั้งเนี่ยเรามีความมีศรัทธาเต็มเปี่ยมที่อยากจะปฏิบัติ แต่ถ้าปล่อยเวลาให้นานไปนานไปเนี่ยศรัทธาตอนนั้นก็ตก มีหลายท่านที่ความตั้งใจตกไปพอชวนเมื่อก่อนชวนก็ตั้งใจที่จะมาแต่ว่าพอนานเข้านานเข้าศรัทธานั้นไม่ได้ต่อเนื่องกัน พอถึงเวลาเข้าจริงๆกับศรัทธานั้นน้อยลงไม่สามารถที่จะเข้าปฏิบัติธรรมได้ แม้แต่ว่าเรา มาปฏิบัติธรรมแล้วศรัทธาก็จะน้อยลง โยมจะสังเกตตัวเองได้บางครั้งก็ขยันขยัน แต่บางครั้งก็ขี้เกียจนะบางครั้งก็ดูเหมือนว่าไม่อยากจะทำเลยอันนี้คือศรัทธาตก ครูบาอาจารย์ท่านถึงใช้